สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ครั้งนี้เจียงอี้เสียศิลาสวรรค์ให้แก่หูซานไปหลายร้อยก้อนและเสียไปทั้งหมดกว่าพันก้อนจนได้ข้อมูลพื้นฐานของเมืองอัศนีฟ้ากระจ่างและเข้าใจสถานภาพของพวกเขาแล้ว เกาะฟ้าประธานยักษ์นั้นถูกรายล้อมไปด้วยเกาะเก้าเกาะที่เหมือนมังกรเก้าตนไล่ล่าไข่มุกวิญญาณอยู่ซึ่งพวกเขาอยู่ที่เกาะมังกรขาว เป็นหนึ่งในเก้าเกาะนั้นซึ่งเป็นแดนของตระกูลลู่ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสามตระกูลที่ทรงพลังเกาะอัศนีฟ้ากระจ่างไม่เพียงแต่จะเป็นสถานที่ที่มีคนใหม่เข้ามาที่นี่ แต่มันยังเป็นสถานที่ที่ตระกูลลู่ส่งคนที่ละเมิดกฎมาด้วยเช่นหากผู้ใดที่เริ่มสู้ในเมืองและถูกสมาชิกตระกูลลู่ควบคุมตัวเอาไว้พวกเขาจะมีทางเลือกเพียงสองทาง หนึ่งคือความตายและสองคือการอยู่เป็นทาสที่เกาะอัศนีฟ้ากระจ่างสิบปีดังนั้นจึงทำให้คนที่อยู่ที่เมืองอัศนีฟ้ากระจ่างค่อนข้างเยอะพอสมควรมีผู้อยู่อาศัยที่นี่อย่างน้อย สองหมื่น คนที่ใดมีมนุษย์ ที่นั่นมักมีพรรคพวกและความชั่วร้ายผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนที่แข็งแกร่งหลายคนตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่ถาวรและจัดตั้งพรรคพวกขึ้นและกลายเป็นเหล่าอันธพาลพวกเขาอาศัยอำนาจในการปล้นผู้อื่นหูซานบอกว่า คนหนึ่งคนจะต้องส่งหินอัศนีในทุกๆสิบวันเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มไหนก็ตามส่วนสมาชิกระดับสูงของสิบกลุ่มแทบไม่ต้องออกไปขุดหินอัศนีเลย พวกเขาอยู่อย่างสบายในเมืองเพราะมีการส่งหินอัศนีมามากมายในทุกๆเดือนเนื่องจากทุกกลุ่มมีผู้ใต้บัญชาอย่างน้อยพันกว่าคนหินอัดนั้นสามารถใช้แลกแต้มความดีความชอบในตำหนักเจ้าเมืองได้ และมันมักจะใช้กันในเกาะแห่งบาปและมีประโยชน์มากแต่หูซานก็ไม่ได้อธิบายถึงมันอย่างละเอียดนักตอนนี้เจียงอี้มีทางเลือกสองทางก็คือเขาจะร่วมกลุ่มที่มีอำนาจหรือจะตั้งกลุ่มของตัวเองก็ได้ แต่คนที่เลือกข้อหลังมักไม่ลงเอยด้วยดีเท่าไหร่พวกเขามักจะตกเป็นเป้าของสิบกลุ่มใหญ่เหล่านี้และเมื่อพวกเขาออกจากประตูเมืองตะวันออกไปก็จะถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหดเมื่อเจียงอี้ เฟิ่งหลวนและมังกรวารีสีทองตายไปจ้านอูซวงและคนอื่นๆก็จะต้องออกไปนอกเมืองเพื่อหาหินอัศนีกันเองและด้วยความแข็งแกร่งอันน้อยนิดของพวกเขาพวกเขาก็จะมีแต่ต้องตายอย่างโหดร้ายเท่านั้น และในที่สุดทุกคนก็ต้องตายไปอย่างไรก็ตาม เจียงอี้จะขอไปอยู่ในกลุ่มไหนหรือเปล่า เขาจะปล่อยผ่านไปหากการส่งหินอัศนีทุกๆหนึ่งก้อนต่อสิบวันเป็นข้อกำหนดเดียวแต่เมื่อหูซานจากไปเขาก็ส่งข้อความเสียงมาว่ามันง่ายมากที่จะได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้าหลี่ ซึ่งเจียงอี้เพียงแค่ต้องติดสินบนด้วยสมบัติล้ำค่าหรือบุคคลก็ได้ การมอบราชวังจักรพรรดิและเกราะเมคาอัคคีหรือจะมอบเฟิ่งหลวนและคนอื่นๆให้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเจรจาได้ ซึ่งเจียงอี้ก็เดือดดาลขึ้นมาแต่เพราะที่เมืองนี้ไม่ให้ใช้ความรุนแรงในเมืองไม่เช่นนั้นหูซานก็คงจะตายไปนานแล้วหลังจากที่หูซานออกไปเจียงอี้ก็หายใจเข้าลึกๆเมื่อเขาเห็นว่าทุกคนดูเศร้าหมองและหมดกำลังใจ เขาก็ยิ้มออกมาและพูดว่าพวกเจ้าไม่ต้องกังวลกันนะอย่างแย่ที่สุดข้าจะพาพวกเจ้าออกไปจากเมืองนี้และไปหาที่หลบภัยที่อื่นเรายังไปได้ทุกเมื่อที่เราต้องการเฟิ่งหลวนพยักหน้าและกล่าวว่าใช่แล้ว พวกเจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกนายน้อยรอดชีวิตจากการตามล่าของตระกูลเสียและตระกูลเจี้ยนมาได้แล้วเกาะแห่งบาปเล็กๆนี่จะน่ากลัวกว่าตระกูลยักษ์ทั้งสองตระกูลนั้นเลยหรือจ้านอูซวง หยุนเฟยและคนอื่นที่เหลือไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นแต่พวกเขาก็ไม่ได้ถามอะไรมากและยังคงนิ่งเงียบอยู่ในเมื่อเจียงอี้ยังทำให้พวกเขารอดมาได้จนถึงตอนนี้เขาก็จะยังทำเช่นนั้นต่อไป พวกเขาเพียงต้องพัฒนาความแข็งแกร่งของพวกเขาต่อไปเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเจียงอี้แทนที่จะเป็นภาระของเขาว่านก้วนเจ้าเก่งมาก ข้าดีใจด้วยนะที่เจ้ามาถึงขอบเขตจินกังแล้วเจียงอี้หันไปหาเฉียนว่านก้วนและมองเขาอย่างยินดีคนขี้เกียจอย่างเฉียนว่านก้วนที่สามารถเข้าสู่สันโดษได้นานๆและทะลวงขอบเขตจินกังได้นั้นช่างหาได้ยากจริงๆเฉียนว่านก้วนกาวตัวเองด้วยความเขินอายและพูดว่าลูกพี่เจ้าใจดีกับข้าจริงๆหากข้าไม่ขยันขันแข็งแล้วข้ายังสมควรเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเจียงอี้ยักหน้าและหันไปทางเจียงเสี่ยวหน่วย จากนั้นเขาก็ถามอย่างอ่อนโยนว่าเสี่ยวหน่วยแล้วเจ้าล่ะ เจ้าทะลวงขั้นสองมาได้หรือยังเจียงเสี่ยวหน่วยยิ้มและกระซิบว่าข้าเพิ่งจะเข้าถึงขั้นสองแต่มันยังอีกไกลกว่าจะไปถึงขั้นบรรลุเจ้าค่ะความแข็งแกร่งของเจ้าเป็นเช่นไรบ้างหลังจากที่แปลงกาย ถึงขอบเขตเทียนจุนหรือไม่ดวงตาของเจียงอี้เป็นประกายและเขาก็ตื่นเต้นขึ้นมาส่วนคนอื่นๆก็ตกตะลึงหยุนเฟยและเฉียนว่านก้วนรู้สึกกังวลใจกว่าใครส่วนเฟิ่งหลวนและชิงหยีก็มองนางด้วยท่าทีประหลาดใจ นางเริ่มเข้าสู่สันโดษเพียงไม่นานและนางก็ทะลวงมันไปได้แล้วเนี่ยนะ ถ้าไม่มั่นใจเจียงเสี่ยวหนูส่ายหัวและพูดว่าข้าต้องแปลงกายเพื่อที่จะได้รู้พลังของข้าที่แน่นอนแต่ข้าคิดว่าพลังของข้าในตอนนี้แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนประมาณสิบเท่าได้ทุกคนอ้าปากค้างกันหมด ก่อนหน้านี้เจียงเสี่ยวหนูเทียบได้กับขอบเขตจินกังและตอนนี้ความแข็งแกร่งของนางก็เพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่านางน่าจะไปถึงขอบเขตเทียนจุนขั้นที่สองหรือสามแล้วแน่นอนเผ่าพันธุ์พิเศษนี้แข็งแกร่งมากจริงๆเจียงอี้ก็ตกใจเช่นกันสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ขนนกสีหมึกของนางอยู่ในขั้นที่สองเท่านั้นหากนางไปถึงขั้นสูงสุดของขั้นที่สองแล้วนางจะไม่แข็งแกร่งขนาดขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดเลยหรือ แล้วหากยังมีขั้นที่สามอีกล่ะ สิ่งนี้มันเกินกว่าที่เจียงอี้จินตนาการเอาไว้อีกเขาแอบสงสัยในความเป็นมาของเผ่าพันธุ์ขนนกสีหมึกแล้วมันอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ในทวีปจักรพรรดิบูรพาได้หรือเปล่านะ น่าเสียดายที่เฟิ่งหลวนและคนอื่นๆก็ไม่รู้เช่นกันเขาจึงไม่มีโอกาสได้ถามใครเลยเอาละเจียงอี้พูดว่าทุกคนออกไปนอกเมืองทางตะวันออกหลังสองวันกันไปหาที่เงียบๆกันเถอะข้าจะเอาราชวังจักรพรรดิออกมา ว่านก้วน อูซวง หยุนเฟยพวกเจ้าเข้าไปฝึกฝนต่อข้างในเถอะส่วนที่เหลืออยู่ข้างนอกหากใครกล้าทำร้ายเราเราก็ฆ่ามันก่อน อย่างมากข้าก็แค่ใช้วิชาหลีกสวรรค์พาพวกเจ้าหนีไปแล้วท่องไปทั่วโลกกันเถอะโลกนี้ใหญ่โตนักและมันคงมีที่ให้เราอยู่ได้บ้างทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยไม่มีผู้ใดตั้งคำถามกับการตัดสินใจของเจียงอี้เลย ในตอนนั้นเองข้อจำกัดรอบๆบ้านก็สั่นขึ้นส่วนเจียงอี้ก็มองมันอย่างสงสัยและขอให้คนของเขาเปิดข้อจำกัดนั้นเขากวาดสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ออกไปและเห็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งยืนอยู่ด้านนอกและเคาะประตูอยู่ เจ้าเป็นใคร มีธุระอะไรเจียงอี้ส่งข้อความเสียงออกไปคนผู้นั้นอยู่ขอบเขตจินกังขั้นแรกเขามองเข้าไปข้างในด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์และส่งเสียงกลับมาว่าข้าเป็นลูกน้องของหัวหน้าหลงเขาให้ข้ามาส่งข้อความถึงเจ้า หากเจ้าส่งหญิงสาวที่สวมชุดคลุมฟีนิกซ์หลากสีเขาจะให้เจ้าอยู่ในเมืองอัศนีฟ้ากระจ่างอย่างปลอดภัยแน่นอนว่าเขาหมายถึงเฟิ่งหลวนมันทำให้เจียงอี้โกรธขึ้นมาและเขาก็ตะโกนว่ากลับไปซะ ชายด้านนอกเปลี่ยนสีหน้าและส่งเสียงกลับมาอีกครั้งเจ้ารู้ไหมว่าหัวหน้าหลงเป็นใคร เจ้ารู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ปฏิเสธ เถอะเจ้าหนูหากเจ้าดื้อด้านเช่นนี้ข้ารับรองเลยว่าเจ้าจะอยู่ได้ไม่เกินห้าวันแววตาของเจียงอี้วาบไปด้วยจิตสังหารจากนั้นเขาก็ตะโกนกลับไปอย่างเย็นชาว่า เช่นนั้นเราออกไปเดินเล่นนอกเมืองและเจ้าก็ช่วยสอนความเป็นลูกผู้ชายให้ข้าหน่อยดีไหมละชายผู้นั้นไม่กล้าที่จะยั่วโมโหเขาเพราะยังไงแล้วเจียงอี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนอยู่ข้างๆจากนั้นเขาก็ตะคอกและส่งเสียงกลับว่าไอ้เนรคุณรอดูไปเถอะเมื่อชายผู้นั้นจากไปแล้วเจียงอี้ก็ยังเย็นชาอยู่ในขณะที่มีชายอีกคนบินมาจากถนนที่ไกลออกไป เขาแผ่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์และเพ่งไปที่เจียงอี้ก่อนที่เขาจะเข้ามาใกล้ด้วยซ้ำและส่งข้อความเสียงมาว่าเจ้าหนูพี่ป้าเตาบอกว่าเขาต้องการหญิงงามเพียงสองในสี่คนที่นี่เจียงอี้ไม่ได้ส่งข้อความเสียงกลับไป แต่เขาตะโกนออกมาด้วยความโกรธว่าไสหัวออกไปซะเสียงของเขาดังก้องไปทั่วถนนทั้งสายหลายๆคนที่กำลังมองการแสดงอยู่ต่างก็ยิ้มกว้างออกมา ดูเหมือนว่าเกาะอัศนีฟ้ากระจ่างจะน่าตื่นเต้นขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วผู้ที่มาใหม่คนนี้ดูอารมณ์รุนแรงใช้ได้เลยแต่พวกเขาก็สงสัยว่าเขาจะทนดื้อด้านไปได้ถึงสามวันหรือไม่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ